ประวัติหลวงปู่จันทาถาวโร พรรษาที่ 11 พ.ศ. 2503 วัดป่าช้าบ้านหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ตอน หญิงเปรต ในปี 2503 หลวงปู่ตั้งใจจะจำพรรษาอยู่ถ้ำกองเพลกับหลวงปู่ขาวต่อไป แต่แล้วท่านเจ้าคุณสารพล เจ้าคณะจังหวัดนครพนม ขอพระกรรมฐาน3 องค์ พระเถระนะ ได้ไปโปรดโยมบ้านโน้น เมืองนครพนม หลวงปู่ขาวก็เลยจัดให้ หลวงปู่กับท่านพระอาจารย์อ่ำและท่านอาจารย์เพียรไป โอ้ยเสียใจมากนะ ปีนั้น ตั้งใจว่าจะตั้งใจทำคุณงามความดี เอาให้รอดพ้นไปเสียในปีนั้น ก็เลยออกเดินทางไป อาจารย์เพียรท่านไปอยู่บ้านท่าควาย ส่วนผมกับอาจารย์อ่ำไปอยู่วัดป่าช้าบ้านหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ที่นั้นเป็นป่าช้าเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครพนม เมื่อไปอยู่แล้วก็ตั้งใจทำความเพียร เพราะเราจากครูบาอาจารย์มาแล้วจะประมาทไม่ได้ ในพรรษานั้นก็ตั้งใจไม่นอนตลอดไตรมาส3 เดือน ทำความเพียรอยู่ในอิริยาบถเท่านั้น คือเดิน ยืน นั่ง ทำอยู่อย่างนั้นไม่ลดละไม่หวั่นไหวต่อชีวิตสังขาร เพราะหวั่นไหวแล้วก็ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้น ทำคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนเสียดีกว่า วันหนึ่งเดินจงกรมถึง3 ทุ่ม แล้วก็ยืนยืนกำหนดลม หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ อยู่กับอานาปานสติกรรมฐานไม่ลดละ ไม่นานจิตก็วางพุทโธ จิตก็รวมพึบเกิดแสงสว่างกระจ่างแจ้งในท่ายืนนั้น ไม่นานก็มีกลิ่นเหม็นลอยมา กลิ่นอะไรเนาะ เขาฝังศพไม่ลึกแล้วหมาไปคุ้ยกินหรือเปล่า หรือว่ากลิ่นอะไร ไม่นานก็ปรากฏเป็นหญิงเปรต3 ตน ร่างใหญ่โต ตัดผมสั้นทรงดอกกระทุ่ม เหมือนคนโบราณในภาคอีสาน ไม่มีอะไรปกปิดร่างกาย มายืนอยู่ตรงหน้า ห่างประมาณ2 วาเท่านั้น มีหนอนตัวดำๆใหญ่ๆ ขนาดเท่านิ้วมือเจาะชอนชัยของลับเต็มไปหมด แทงงัดแทงงัดบิดซ้ายบิดขวาเจ็บปวด มีน้ำเน่าไหลซมกายซมขาซมกันส่งกลิ่นเหม็น ไม่นานก็เอาของลับไปถูไถกับเครือไม้กิ่งไม้ต้นไม้หนอนหลุดออกมาแล้วก็ไต่เข้าไปอีก กำหนดถามไปว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เขาก็ตอบว่า ท่านอาจารย์ตั้งแต่เริ่มตั้งจังหวัดนครพนม พวกข้าพเจ้าทั้งสามคนนี้ เล่นชู้นอกใจผัวทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้ผัวคับแค้น อัดอั้นตันใจได้ ไม่พอกินไม่อิ่มเป็นคนมากๆ ขี้โลภในกิเลสกามนั่นแหละ พระเทศให้ฟังว่า กาเมสุมิจฉาจารนั้นไม่ทำให้เป็นบาปชั่วช้าลามกก็เฉย ไม่เชื่อฟังเอาแต่สนุกสนานในการคบชู้สู่ชาย ไม่เลือกทั้งฆราวาสทั้งพระเอาหมดทั้งนั้น เมื่อตายแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรต มีหนอนเจาะของลับในป่าช้านี่แหละท่าน ถามว่าจะพ้นจากกรรมเวรได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำอย่างนั้นจึงจะพ้นจากเวรกรรม ทำอย่างไรก็ไม่รู้อีก จึงได้กำหนดถามพระธรรมว่า หญิงเปรตสามคนนี้เป็นญาติของเราบ้างไหมหนอ พระธรรมพูดขึ้นมาที่ใจว่า เป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ครั้นเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ ต่างคนก็ต่างสงเคราะห์กันมาอย่างนี้ มาชาตินี้ภพนี้ ต่างคนต่างกรรมไม่เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างไปคนละภพ แต่กรรมเก่าที่เคยสงเคราะห์กันมา ก็ดลบันดาลให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ฉะนั้นจงช่วยเหลือสงเคราะห์เขาเสีย จากนั้นก็พูดกับหญิงเปรตนั้นว่า โยมทั้งสามกับอาตมาเคยเป็นญาติกันมาแต่ปางก่อนโน้น หลายภพหลายชาติแล้ว ต่างคนต่างกรรมไม่ดี มาชาตินี้ก็เปลี่ยนแปลงภพชาติเป็นอย่างนี้ แต่กรรมเก่าก็ส่งผลให้มาสงเคราะห์ อาตมาจะสงเคราะห์ให้เอาไหม เอาเมตตาสงเคราะห์บ้างเถิด เป็นเปรตทุกข์ยากทรมานมานานแสนนาน ตั้งแต่ครั้งเริ่มตั้งจังหวัดนครพนมแล้วล่ะท่าน อ้าว นั่งลง เจ็บปวดก็ทนเอานะ เพราะตนเองทำไว้ ทำอย่างไรก็ให้ผลอย่างนั้นนั่นแหละ อัตนาวกตังปาปังอัตนา สังกิลิสติ อัตนาอักตังปาปัง อัตนาวะวิสุทธติ ทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง ไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเอง ความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของเฉพาะตน คนอื่นยังคนอื่นให้หมดจดและเศร้าหมองหาไม่ได้ ฉะนั้นบุญก็ดีบาปก็ดี ตนของตนเองหรอกเป็นผู้กระทำสะสมไว้ และให้ผลเป็นทุกข์แน่นอน เขาก็นั่งลงกราบไหว้ เสร็จแล้วก็ให้เขารับพระไตรสรณคม และศีลห้า ทำทั้งสองรวมกันเข้าแล้วได้ชื่อว่า มนุสสธัมโม จะได้ภพชาติกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ต่อจากนั้นก็ให้เขาเดินจงกรม บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาบุญยืนภาวนาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาบุญพระไตรสรณคม และศีลห้า กับการเดินจงกรม นั่งภาวนาเป็นการบำเพ็ญบุญเพื่อล้างบาป พวกท่านทำบาปใหญ่โตมโหฬาร แล้วใครๆก็ไม่ต้องการทั้งนั้น ฝนก็หนาว ลมพัดก็หนาว แดดออกก็ร้อน เป็นทุกข์ยากลำบากแสนกันดารนาน นั่นแหละจะบอกให้ ชาวบ้านหัวดงเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เขาก็เป็นญาติของเราของท่านเหมือนกัน พอรุ่งเช้าเสร็จจากการบิณฑบาตแล้ว ก็เล่าให้โยมฟังว่า เมื่อคืนได้พบหญิงเปรต3ตนมาหา ไม่มีเสื้อผ้าใส่ มีแต่หนอนเจาะชัยของลับ เจ็บปวดแสนทรมาน ยากทรมาน ดูแล้วน่าสังเวชสลดใจ พวกเขาเหล่านั้นก็เคยเป็นญาติพี่น้องกับพวกท่านมา ฉะนั้นจงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาเสีย ชาวบ้านเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญไปให้แล้ว เปรตเหล่านั้นก็มารับส่วนบุญ พอถึงวันพระ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ ก็ให้เขามารับพระไตรสรณคมและศีลแปดตามอย่างมนุษย์ นั่นแหละ เทศแนะนำพร่ำสอนเขาอยู่อย่างนั้น กรรมชั่วช้าลามกใครทำให้ เราเองหรอกเป็นผู้มักมาก มักใหญ่ใฝ่สูง ไม่ยอมทำความดี ทำแต่ความชั่วใส่ตัวอยู่เป็นนิจ นี่แหละทำลงไป แล้วก็ให้ผลเป็นทุกข์อย่างนี้ ต่อจากนั้นบางคืนสงบสงัดก็ได้ยินเสียงร้องไห้อยู่กลางป่าช้า บางทีกลางวันสงบสงัดก็ได้ยินเหมือนกัน โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เจ็บเด้ ปวดเด้ พ่อเอ๋ย แม่เอ๋ย เมื่อไหร่เนาะจะพ้นจากกรรมเวร ได้ยินแล้วก็น่าสงสาร น่าสังเวชสลดใจ เวลาล่วงเลยไปถึงเดือนตุลาคม ขึ้น10 ค่ำ ได้ไปยืนภาวนาอยู่กลางป่าช้า ไม่นานจิตก็สงบ เห็นหญิงเปรต3ตนนั้นมาหา ใส่เสื้อผ้าและมีผ้าเฉลียงบ่าเรียบร้อยดี เข้ามากราบแล้วพูดว่า ท่านอาจารย์ พวกดิฉันพ้นบาปกรรมจากกำเนิดเป็นเปรตแล้ว เพราะว่าท่านมาโปรด หนอนเจาะของลับนั้นตายหมดแล้ว เพราะอำนาจของพระไตรสรณคมและศีลห้า สังหารล้างบาป ข้อเข็ญเวรร้ายได้หมด และอำนาจที่ไปอนุโมทนากุศลกับญาติทั้งหลายที่อุทิศให้ และท่านอาจารย์อุทิศให้นั่นแหละ ก็พ้นทุกข์จากกำเนิดเป็นเปรตได้ รวมทั้งที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมเอาพระไตรสรณคมและศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรม อย่างที่ท่านสอนนั่นแหละ บาปทั้งหลายทั้งหมด หมดไปสิ้น ไม่เหลือเศษอยู่ได้ เมื่อก่อนนี้ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นร้อยๆ ก็ไม่มีใครโปรดได้ ไปหาแล้วก็เฉย ผลสุดท้ายเขย่าต้นไม้ถามก็วิ่งหนีขึ้นกุฏิไปเลย บางทีก็หันกลับมาด่าว่าและขว้างปาใส่อีก แต่สำหรับท่านอาจารย์ มาหาแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง และโปรดสงเคราะห์ช่วยเหลือได้ ต่อแต่นี้ไป พวกดิฉันทั้งสาม จะขอลาไปเกิดยังเมืองมนุษย์ อาตมาจึงว่า พวกพระเหล่านั้นเขาไม่ใช่ญาติของโยม และก็ไม่เคยมีอุปการะคุณต่อกันมา แต่อาตมากับพวกท่านเป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว กรรมเก่าจึงบันดาลให้มาโปรดนะ และถ้าจะไปเกิดยังเมืองมนุษย์ ก็ขอให้ไปเกิดที่จังหวัดสกลนครโน่น เพราะมีพระกรรมฐานมาก มีหลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงปู่กงมาจิรปุญโญ และอีกหลายองค์ หรือไม่ก็ไปที่อุดร จะมีพระกรรมฐานมากเช่นกัน ขอให้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไปนะ อย่าได้ประมาท อำนาจของพุทโธธัมโมสังโฆ จะพาไปเกิดในตระกูลของนักปราชญ์ จะได้แนะนำพร่ำสอนแต่ในทางที่ดี ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้เข็ดหลาบและจดจำผลของความชั่วช้าลามก ที่ทำให้มาเกิดเป็นเปรตนี้ไว้ให้ดี อย่าดื้อ อย่าด้าน อย่าล่วงประเวณี เล่นชู้นอกใจผัวอีกนะ เขาก็ว่า เข็ดแล้ว กลัวแล้วจะไม่ทำอีกต่อไป จากนั้นก็กราบลาแล้วออกเดินทางไป นั่นแหละ ในพระไตรปิฎกในมหาวิบากสูตรและพระมาลัยสูตร ก็ว่าไว้อย่างนั้นว่า หญิงก็ดีชายก็ดี นอกใจสามีภรรยา ตายแล้วไปตกมหาตาปนะนรก ถูกนายยมบาลต้มด้วยน้ำร้อน สังหารด้วยหอกด้ามพร้า ด้ามคมแสนปี พ้นจากนั้นเวรกรรมยังไม่สิ้น มาตกคูดนรกจมในหลุมมูดหลุมคูดท่วมศีรษะ มีหนอนเจาะชัยอยู่อย่างนั้นเป็นแสนแสนปี พ้นจากนั้นมาตกสิมพีนรก ถูกนายยมบาลบังคับให้ปีนต้นงิ้วสูงใหญ่มีหนามยาว สัตว์นรกขึ้นไปแล้วก็ถูกหนามงิ้วทิ่มแทงเป็นบาดแผล ตามหน้าตามเนื้อตามตัวและแขนขา เป็นทุกขเวทนาสาหัส พอขึ้นไปถึงยอดก็ถูกแร้งกาปากเหล็กจิกหน้า ตกลงมาถูกหมาขย่ำฉีกเนื้อกินเป็นอาหาร เหลือจากนั้นหนอนก็เจาะชัยกินเป็นอาหาร พ้นจากนั้นเวรกรรมยังไม่สิ้น ไปเกิดเป็นเปรต ผู้หญิงไปเกิดเป็นเปรตของลับใหญ่เต็มหว่างขา มีไฟไหม้เดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก ผู้ชายก็ไปเกิดเป็นเปรตมีของลับใหญ่ มีไฟนรกเผาไหม้ อยู่ปลายของลับนั่น เดินไปไหนมาไหนก็ลำบากทุกข์ยากแสนเข็ญ นั่นแหละบาปกรรมเวรเป็นอย่างนั้น ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย เป็นอยู่อย่างนั้นถึง500ชาติ พ้นจากนั้นไปเกิดเป็นสุนัขทั้งตัวผู้ตัวเมีย เป็นทาสกามโรค เป็นทุกข์จนตาย ตายแล้วเกิดอีก เป็นอยู่อย่างนั้นอีก500ชาติ พ้นจากนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็หน้าด้านเสพกามไม่เลือก เป็นกามโรคตายแล้วตายเล่าอีก500ชาติ พ้นจากนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดา ก็ทุกข์ยากลำบากนอกใจผัวนอกใจเมีย เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นอีก500ชาติ นี่แหละโทษกรรมของกามคุณทั้งหลาย